Science Around Us รายการที่จะพาคุณไปอัปเดตข่าวสารวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และนวัตกรรม สัปดาห์นี้พบกับ
ปรากฏการณ์ใหม่ที่ปอนพูดถึงนะครับก็คือกลุ่มพลาสมารวมตัวกันก่อเป็นพายุหมุนขนาดใหญ่เหนือชั้นบรรยากาศชั้นบนสุดของโลกเราเรียกปรากฏการณ์นี้นะครับว่าเฮอริเคนอวกาศหรือ Space Hurricane นั่นเองครับเฮอริเคนอวกาศดังกล่าวหมุนด้วยความเร็ว 2,100 เมตรต่อวินาทีมีตาพายุที่สงบนิ่งเช่นเดียวกับพายุเฮอริเคนที่เกิดขึ้นบนพื้นโลกเลยเลยครับ
ช่วงสาระน่ารู้จะพาคุณไปพบกับ
คุณผู้ชมรู้ไหมครับว่าการอาบน้ำอุ่นมากจนเกินไปอาจส่งผลเสียต่อร่างกายของเราได้เช่นกันสาระน่ารู้ในวันนี้ปอนจะนำเรื่องราวของการอาบน้ำมาฝากกันครับ
ห้ามพลาดกับรายการ Science Around Us ทุกวันจันทร์ทางช่อง YouTube NSMThailand